เอาเฮ้ยคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
คุณช่วยฉันหน่อยนะฉันขอร้องแหละพอดีว่ามีคนตามล่าฉันมานะฉันขอร้องแหละ
คุณนอนลงเลย
เฮ้ย นายอะเห็นผู้หญิงแต่งตัวดูดีๆ สวยๆ ผ่านมาแถวนี้มั่งวะ
ไม่เห็นครับ
แน่ใจนะว่าไม่เห็นอะ
ผมไม่เห็นจริงๆครับ
เฮ้ย หาที่อื่นต่อไป
คุณช่วยเล่าให้ผมฟังได้ไหมว่าทำไมคุณถึงหนีคนพวกนั้นมา
คือฉันโดนพวกมันหลอกมาจากต่างจังหวัดอะพอมาถึงมันก็ขู่ให้ฉันทำงานอย่างว่าฉันก็เลยต้องหนีมาคุณ
งั้นให้ผมพาไปแจ้งความไหม
เออคือฉันไม่อยากแจ้งตำรวจอะคุณคือพวกมันเป็นมาเฟียใหญ่เลยอะฉันกลัวว่าคุณจะเดือดร้อนไปด้วย
งั้นคุณพักอยู่ที่นี่ก่อนก็แล้วกันนะครับจนกว่าคุณจะหาทางออกได้เดี๋ยวผมไปหาเสื้อผ้าให้คุณเปลี่ยนก่อนดีกว่า
ขอบคุณมากๆค่ะ ดีนะที่หนีมันมาได้เนี่ย แต่เสียดายขโมยเงินมาได้แค่นี้เองไม่น่าโดนมันจับได้เลย แต่ในนี่ก็ซื่อๆดีนะอยู่ต่ออีกหน่อยดีกว่าเผื่อจะได้เงินติดไม้ติดมือกลับไปอีก
นี่
ขอบคุณนะเอ้าแล้วคุณไม่กินเหรอ
นี่ผมมีเมนูของผม <laughs> นี่
เอ้าแล้วทำไมคุณกินมาม่าทำไมไม่กินข้าวเหมือนกัน
ปกติผมก็กินมาม่าอยู่แล้วล่ะผมจะเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นอ่ะ
เอ้าอย่างนี้แล้วทำไมไม่ต้มมาม่ามาให้ฉันด้วยอ่ะเราจะให้ฉันกินข้าวเพื่อให้เปลืองเงินทำไมฉันเป็นผู้มาอาศัยนะ
ผมคิดว่าคุณคงจะเหนื่อยอ่ะที่โดนพวกมาเฟียวิ่งไล่ตามมาผมว่าคุณกินของอร่อยๆจะดีกว่ากินเถอะไม่ต้องคิดมาก
ขอบคุณนะ
อืมมากินกัน
ขอโทษนะคุณแต่มันเป็นอาชีพฉันอะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ
อ๋อ พอดีผมอ่านหนังสือเกี่ยวกับกฎหมายน่ะว่ามันจะมีทางไหนบ้างที่เอาผิดคนที่มาหลอกลวงคุณอ่ะคุณจะได้รับความยุติธรรมคืนไง
เออ คุณไม่ต้องทำเพื่อฉันขนาดนั้นก็ได้ คือฉันเกรงใจอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยพอดีเรามีความฝันว่าอยากเป็นนักกฎหมายอ่ะ
ที่คุณบอกว่าคุณเก็บตังค์อยู่ นี่ก็เพื่อเรียนต่อกฎหมายเหรอ
ใช่ผมอยากเรียนสูงๆแล้วจะได้มีงานทำดีๆไงแล้วก็จะได้ทวงความยุติธรรมคืนให้กับคนที่ถูกทำร้ายแล้วก็ลงโทษคนที่ทำผิด
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
มา มาคุณ นี่คุณนั่งก่อน คุณนั่งรอตรงนี้นะเดี๋ยวผมไปทำอะไรให้กิน
ถ้าเขารู้ว่าฉันเป็นโจรทำผิดกฎหมาย เขาคงต้องเกลียดฉันมากแน่ๆเลยอ่ะ ฉันต้องรีบหาวิธีออกไปจากที่นี่
คุณจะไปไหนอ่ะ
เออคือฉันเกรงใจคุณอ่ะ ฉันว่าจะไปอยู่ที่อื่น ฉันไม่อยากรบกวนคุณนานๆอ่ะ
นะ ผมเข้าใจคุณนะคุณอย่าเกรงใจผมเลยอีกอย่างผมเองก็เป็นคนมาจากต่างจังหวัดเหมือนกันกรุงเทพมันน่ากลัวนะคุณอย่าออกไปอยู่คนเดียวเลยผมเป็นห่วงนะ กินเยอะๆนะ
นี่คุณกินหมูกระทะแบบเนี้ยมันจะไม่เปลืองเงินหรอไหนคุณบอกว่ากำลังเก็บเงินอยู่ไง
ไม่เป็นไรหรอกคุณ ผมแค่คิดว่าผมจะประหยัดมากเกินไปนะจนทำให้คุณอึดอัด ผมเลยอยากทำตัวสบายๆดูบ้าง คุณจะได้อยู่ที่นี่แล้วรู้สึกสบายใจไง
ทำไมคุณถึงใจดีกับฉันจังอะทั้งๆที่ฉันเป็นคนแปลกหน้านะ
ผมจะใจร้ายกับคุณได้ไงล่ะ คุณโดนเรื่องหนักมาขนาดนี้อะผมจะร้ายกับคุณไม่ลงหรอก ยิ้มเยอะๆสิ นานๆทีผมจะทำหมูกระทะให้คุณกินแบบนี้นะเนี่ย นี่ถ้าผมไม่แคร์คุณนะผมไม่ทำให้กินหรอกนะ
คุณเป็นคนดีเกินไปอะฉันทำร้ายคุณไม่ลงจริง
คุณทำอะไรอ่ะ
ๆคือฉันเป็นโจรอะฉันไปขโมยเงินพวกแก๊งมาเฟียนั้นมาเพื่อส่งไปให้แม่ใช้หนี้ที่ต่างจังหวัดอะคุณจะโกรธฉันก็ได้นะแต่ว่าคุณอย่าแจ้งตำรวจเลยนะ
ไม่เป็นไร คนเราก็มีผิดพลาดกันได้ ผมไม่โกรธคุณหรอก แต่คุณสัญญากับผมนะว่าคุณจะไม่กลับไปเป็นโจรอีก
ขอบคุณนะคุณแต่ถ้าฉันไม่เป็นโจรไม่ไปขโมยฉันก็จะไม่มีเงินอะ
งั้นคุณลองไปทำงานกับผมไหม ถึงแม้มันจะเหนื่อยหน่อย แต่เงินที่ได้ก็เป็นเงินที่สุจริตนะ ลองเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ ผมเชื่อว่าคุณทำได้
ขอบคุณคุณมากนะฉันจะทำให้เต็มที่ที่สุดที่สมกับที่คุณไว้ใจฉันแล้วก็ให้โอกาสฉัน
ขอบคุณมากนะนุช
ไม่เป็นไร แค่นี้เอง งั้นเดี๋ยววันนี้นุชทำกับข้าวอร่อยๆให้ไอซ์กินนะ ไอซ์จะได้หายเหนื่อย
อืม โหเหนื่อยไหมเนี่ย
ขอบคุณนะ
อืม
<laughs>
อย่าหัวขโมยฉันตามหาแกมันตั้งนานไปเดี๋ยวนี้ไปเอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
ฉันไม่มีเงิน เงินก้อนนั้นฉันส่งให้แม่ไปแล้วเฮ้ย
ส่งให้แม่ ไปเลย งั้นนะ มึงต้องรับผิดชอบด้วยชีวิตมึงไง
เฮ้ยอย่า นุชเอาเงินคุณไปเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะใช้คืนให้เอง
ห้าหมื่น
ลูกพี่ผมว่าเราเจอพระเอกแล้วว่ะ
พระเอกอะ
นี่ครับเงินห้าหมื่นที่นุชขโมยคุณมา
คุยกันง่ายๆแบบเนี้ยตั้งแต่แรกก็ดีละ จะไปทำแบบนี้กับใครนะไม่งั้นเจ็บตัวแน่เข้าใจปะ ดีไหม ไม่งั้นแล้ว
ไอ้ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ เงินนั่นคุณเก็บไว้เรียนต่อไม่ใช่หรอ
ตอนแรกความฝันของผมมีแค่อย่างเดียวคือการที่ผมได้เรียนต่อ แต่ตั้งแต่มีคุณเข้ามาในชีวิตของผมความฝันของผมก็เพิ่มขึ้นนั่นคือการที่ผมอยากมีคุณอยู่ในชีวิตส่วนไอ้เงินห้าหมื่นที่ผมจ่ายไปนั้นน่ะก็เหมือนกับผมซื้อความฝันของผมที่สำเร็จไปอย่างหนึ่งแล้ว
คุณเองก็มาเปลี่ยนชีวิตฉันเหมือนกัน ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณในชีวิต เพราะตอนนี้คุณคือโจรที่ขโมยหัวใจฉันไป
คุณก็คือโจรที่ขโมยหัวใจผมไปเหมือนกันนะผมจะลงโทษคุณโดยการที่คุณอยู่กับผมที่นี่ห้ามไปไหนอีกนะตกลงไหม
ค่ะ นุชรักไอนะ
ไอ้ก็รักนุชนะ
คุณบิวเชิญเข้างานได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวป้า โอ้โหป้า มาผิดงานปะครับเนี่ย นี่มันงาน grand opening ร้านอาหารหรูนะครับไปแค่อย่างป้าเนี่ยต้องไปเข้าวัดทำบุญอย่างเดียวนะมั้งโอ้โห
ป้าจะมางานนี้แหละ
เดี๋ยวนะป้า งานนี้มันมีแต่รายชื่อหนุ่มๆสาวๆอ่ะ แต่ชื่อคนแก่ไม่มีหรอกป้าไปไหนก็ไปไป
ก็ ให้ป้าแกเช็คชื่อจาก คิว อาร์ code สิ
ฮะ คิว อาร์ code อะไรที่ไหนเหรอ
โอ้โหป้า ไม่รู้จัก คิว อาร์ code อีกก็ในโทรศัพท์มือถือป้าไง
ตาย มือถือรุ่นเก่า นี่ ป้ายังใช้มือถือรุ่นนี้อีกเหรอคะ
อ๋อ ผมว่าป้าคงจะตีเนียนอยากกินอาหารหรูๆสินะนี่ป้า ป้าไปไหนก็ไปไปเกะกะขวางทางเขาป้าไปไหนก็ไป
อุ้ย
โอ๊ยอีบ้า แก่แล้วยังไม่เจียมอีก เช็คชื่อฉันสิ ฉันชื่อจูน
ได้ครับ อ๋อ คุณจูนมีรายชื่อครับเชิญเข้างานได้ครับ อ่าอ่าจะโทรหาใครกับป้า ฮะจะโทรฟ้องนายอำเภอหรือว่าฟ้องกำนัน
ทำไมไม่รับสายเนาะ นี่พ่อหนุ่มคือว่าฉัน
ยังอีก ยังไม่ไปอีกนี่มาเกะกะขวางหน้าร้านเขาเนี่ยฮะไปทันทีดิ ไป โอ้
ไม่ให้เข้าหน้าร้าน เข้าหลังร้านก็ได้
อ้าวคุณป้าเจอกันอีกแล้วนะคะ
อ้าวหนูที่ต่อคิวกันก่อนหน้าป้าเมื่อกี้นี่
เออคุณป้ามีโต๊ะนั่งหรือยังคะถ้าคุณป้ายังไม่มีเนี่ยนั่งกับหนูก็ได้นะคะ
ได้ได้ได้ หนูเข้างานนี้มาได้ยังไงเหรอ
อ๋อพอดีว่าหนูเป็นเจ้าของที่ที่นี่อะค่ะแล้วเจ้าของร้านอะเขาก็เช่าพื้นที่ เขาก็เลยชวนหนูมางานนะคะนี่หนูยังไม่เคยเจอเจ้าของร้านเลยนะคะป้าปกติเลขาหนูประสานงานให้อะค่ะ
อืมงั้นวันนี้หนูก็จะได้เจอเขาสักทีนะ
หนูก็หวังว่าอย่างนั้นแหละค่ะ คุณป้าทานอะไรไหมคะ
ค่ะ
นั่นมันนางแก่ที่เหยียบเท้าฉันเมื่อกี้นี่ มันเข้ามาได้ไง แกเจอดีแน่ นี่คุณ ปล่อยให้นางแก่ที่ใช้มือถือรุ่นเก่าๆเข้าไปในร้านได้ไง
ผมยังไม่ได้ปล่อยให้เข้าไปเลยนะครับ
ก็ฉันเห็นมันนั่งลอยหน้าลอยตาอยู่ในร้านไง นี่ทำงานยังไงอะฮะละหลวมขนาดเนี้ยแสดงว่าระบบรักษาความปลอดภัยไม่ดีละสิคอยดูนะฉันจะฟ้องเจ้าของร้านให้ไล่แกออก
เออคุณผู้หญิงครับใจเย็นก่อนนะครับผมเออเดี๋ยวผมเข้าไปจัดการนางแก่นั่นให้ครับตอนนี้มันอยู่ไหนครับ
นี่ไง
นางแก่มานี่เลย
เฮ้ย ปล่อยเลยนะนี่คุณทำอะไรเนี่ยคุณเห็นไหมว่าคุณป้าเขาเจ็บหมดแล้ว
คุณบิวครับก็นางแก่เนี่ยมันเข้ามาในงานโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเลยสักคำเลยครับ แถมยังไม่มีรายชื่ออยู่ใน list ด้วยครับ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยคะร้านคุณเนี่ยก็ออกจะกว้างให้ป้าอยู่อีกคนเดียวเอง
ไม่ได้ เสียชื่อร้านหมด นี่ถ้าคุณเจตเขารู้เนี่ยเขาคงไม่พอใจ
คุณเจตน่ะเขาไม่ว่าอะไรหรอก
หุบปากไปเลยอีแก่ใครถามความเห็นไม่ทราบ
คุณคะเรียกคุณป้าก็ได้มั้งคะไม่เห็นต้องเรียกอีแก่เลยพูดแบบเนี้ยแสดงว่าไม่มีพ่อแม่แก่ๆคอยอบรมสั่งสอนใช่ไหมคะ
อย่านะ
เฮ้ย
หยุดนะ
ที่รักคะ ที่รักไล่อีแก่นี่ออกไปเลยค่ะมันแอบเข้ามาในร้านเรา
ใช่ครับคุณเจตนางแก่เนี่ยไม่มีรายชื่ออยู่ใน list แถมไม่แอบเข้ามาในร้านด้วยครับ
วันนี้เป็นวัน grand opening ร้านอาหารนะคะไม่ควรมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามา
คุณคะคุณเป็นเจ้าของร้านเหรอคะเที่ยวไล่คนนั้นทีคนนี้ทีตามใจแบบเนี้ย คุณป้าเขาก็แค่อยากจะเข้ามากินร้านอาหารดีๆถือซะว่ามาพร้อมฉันก็ได้ค่ะคงไม่ขาดทุนอะไรมากมายหรอกนะคะ
ไป ปากดี ที่รักคะไล่มันไปเลยค่ะ
คุณนั่นแหละ ที่ต้องออกไปจากร้านผม
คะ ให้ใครออกนะคะ
ก็เธอไง นี่เธอ เป็นแฟนลูกชายฉันได้ยังไง เธอไม่รู้เหรอว่าฉันนั่นแหละเป็นแม่ของเขา
ผมต้องขอขอบคุณคุณมากนะครับ ที่ดูแลแม่ผมเป็นอย่างดี
ไม่เป็นไรค่ะ
เจด ถ้าลูกจะมีสะใภ้ให้แม่น่ะแม่ว่าแม่หนูคนนี้เหมาะดีนะ แล้วก็แม่ขอสั่งห้ามไม่ให้เยปากปลาร้าเนี่ยเข้ามาในร้านเราอีกเด็ดขาด
ได้ครับแม่
ได้ยินแล้วนะเชิญออกจากร้านลูกชายฉันได้แล้ว แล้วก็แกด้วย ไป ผมออก ส่วนแม่หนูเนี่ย เราย้ายที่นั่งไปนั่งโต๊ะ วี ไอ พี กันเถอะ ไปลูก
เจ็ดคะ เจ็ด เจ็ดคะเจ็ด อีแก